ดีครับ วันนี้พามา ชม ต่อพิสดาร <laughs> เสียบยอดพิสดารนะ นี่พอดีมันเหลือตออยู่ตอหนึ่ง ไม่รู้เสียบอะไรดี มันเป็นตอคาติมอร์นะ ก็เลยเสียบเข้าไป อะไรบ้างเอ่ย เกอีชา ใช่แล้วครับ น้องคนนี้ชื่อว่าเกอีชานะครับ เสียบคู่ไปเลย มาติดตามกันว่าจะติดหรือเปล่า ถัดมา ตึ๊ด น้องคนนี้ชื่ออะไรเอ่ย เยลโล่เบอร์เบิล <laughs> ใช่แล้วครับ น้องเขาชื่อว่าเยลโล่เบอร์เบิลครับ นี่เป็นเยลโล่เบอร์เบิลนะ เสียบคู่ แต่เสียบแบบ ไม่เสียบอันนั้นนะ อย่างเกชานะ อันนี้เป็นมันออกใบแล้ว ต่อไปครับ นี่เป็น syrina syrina IPR 107 นะครับ syrina และรอบนี้มีพิเศษมานิดหนึ่ง ตรงนี้ นี่เอากับเขาด้วยนะ นี่พันธุ์อะไร นะ ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรนะ แต่เป็น อาราบิก้าบรรพบุรุษของผมเองครับ ไม่รู้ว่า ท่านปู่เขาไปหาสรรหา จากเกษตรที่ไหนมานะ เห็นท่านปู่เขาว่าไปเอามาจากเกษตรสมัยก่อนนะ น่าจะแถว ดอยอินทนนท์นู่นนะ ใช่แล้วครับ แถวเชียงใหม่นะ เราก็จะมารวมพิสดารอยู่ในตอเดียวกัน <laughs> แล้วผมจะแวะมาทำคลิปให้ชมเลยๆนะครับ มันเป็นพันธุ์พิสดารลองต่อแบบ หลายๆอย่างดูสิ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต่ำนะ ต่อเอาไว้ทำเชื้อ เอาไว้เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์นะ หวังว่าอย่างนั้น <laughs> โอเค แต่จะได้หรือเปล่า อันนั้นก็อีกเรื่องนะ นี่เป็นตอ ส่วนตอนี่เป็นตอ อะไรนะ คุณพ่อตาเขาไปเอามาจาก ป่าเมี่ยงดอยสะเก็ด แม่คาติมอก็พวก คาทุยหรือเปล่า อ๋อแต่มันสีเหลืองเนี่ยมันสีเหลืองก็เป็นไปได้อาจจะเป็นคาทุยนะ หรือคาติมอร์นี่แหละ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะ เห็นว่ามันมีอยู่ไม่กี่สายพันธุ์นะ ไม่คาติมอร์ ก็คาทุย สายพันธุ์อาราบิก้านะครับ เห็นว่าตอแข็งแรงดีก็เลยต่อดูโอเคครับ แล้วจะแวะ พาเพื่อนๆมาชมบ่อยๆถึงการ พัฒนาการของมันนะ วันนี้วันที่ เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่5วันพฤหัสที่5มิถุนายน 2568 2025 นะครับ ถ่ายไว้เป็นคลิปเตือน ความจำด้วยนะเผื่อว่า จะได้รู้ว่าต้องใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่มันถึงจะโตนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมไปหาอะไรมา คุมละโอเคครับแล้วเจอกันครับผมขอบคุณที่รับชมครับ